อยากลองของแปลกกันไหมพี่รูปร่างหนูนี้มีดีเหมือนกัน ถ้าถูกใจรูปร่างอ่อนแอนอวบอันอย่ามัวแต่ฝันมาจอยกันเอาไหม ของจริงนะกอดนะอิงเชยชมถ้าเป็นขนมเค้กก็ป้อนใหญ่ๆ ให้ได้ชิมรับรองยิ้มถูกใจ น่ารักน่าใครเป็นหมอนข้างกายก็นิ่ง อยากให้พี่ลองดูแล้วพี่จะรู้ว่าหนูพูดจริง น่ารักไม่หยอกดังไข่ปอกเฉียบนิ่งมิใช่อ้างอิงสวยใส่ปิ๊งรับรองเชิญลองของแปลกกันไหมพี่รูปร่างน้องนี้น่ารักน่ามอง ถ้าถูกใจยกให้พี่ชายครอบครองน้องนี้รับรองพี่ไม่ต้องน้องทำเอง อยากลองของแปลกกันไหมพี่รูปร่างหนูนี้มีดีเหมือนกัน ถ้าถูกใจรูปร่างอ่อนแอนอวบอันอย่ามัวแต่ฝันมาจอยกันเอาไหม ของจริงนะกอดนะอิงเชยชมถ้าเป็นขนมเค้กก็ป้อนใหญ่ๆ ให้ได้ชิมรับรองยิ้มถูกใจ น่ารักน่าใครเป็นหมอนข้างกายก็นิ่ง อยากให้พี่ลองดูแล้วพี่จะรู้ว่าหนูพูดจริง น่ารักไม่ยอกดังไข่ปอกเฉียบนิ่งมิใช่อ้างอิงสวยใส่ปิ๊งรับรองเชิญลองของแปลกกันไหมพี่รูปร่างนอนี้น่ารักน่ามอง ถ้าถูกใจยกให้พี่ชายครอบครองน้องนี้รับรองพี่ไม่ต้องน้องทำเอง